มาดูบ้านสวยๆครับบ้านหลังเล็กๆของเรา นี่ครับ ดูก่อน มีหยังเนี่ย
บ้านงบน้อย
อ่าเนี่ย
รีวิวบ้านงบน้อย
อ่านี่ระเบียงหน้าบ้าน เอ๊ะนี่ต้นไม้สวยๆก็มีครับ ดูเลย ตัวนี้ดอกกระดาษคือยังเฟื่องฟ้า นะครับนี่ ครับมองเล่นของเล่นลูกสาวลูกชาย นี่นี่หน้าต่าง ของบ้าน บ้านหลังเล็กๆของเรา งบไม่เยอะครับงบเอ่อแสนสองพร้อมค่าสร้างครับ งบแสนสองพร้อมค่าสร้าง อ่าเนี่ยดูภายในครับ ดูอ่ามื้อนี้ให้ มื้อนี้ให้สร้างคนไม่ยิ่งอ่า อ่าสกรูให้ ไปทา เอ่อ มัดผ้าม่านครับเพราะว่ามันมักหลุด อ่าเนี่ยแต่ว่ายังไม่ทันได้มัดครับนี่ หน้าต่างใส่บ่แพงครับบานละอ่า เก้าร้อยยี่สิบบาทแม่นบ่วะหรือว่าแปดร้อยน่าจะแปดร้อยเก้าสิบหรือว่าเก้าร้อย อ่าประตู วงกบอ่าวงกบใส่แบบถือครับอ่าวงกบประตู วงกบประตูใช้แบบถูกๆอ่าน่าจะสามร้อยกว่าบาทนะถ้าจำบ่ผิด น่านี่ แล้วก็หน้าต่างบานเก่าของ เอ่อเฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับ อ่าเพิ่นบ่ได้ใช้งานก็เลยเอามาใส่แล้วก็ นี่คือห้องนอนครับ ห้องภายใน ห้องนอนแล้วก็เนี่ย โทรทัศน์ ครับขอบสีชมพูอย่างดีเด้โตะ เออเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน กลางคืนครับมันอาจสิมืดมืดเนี่ย อ่ะดู อี อ่ะ อ่ะเนี่ยข้างใน บ่ได้ถ่ายกลางเว้นครับถ่ายถ่ายกลางตอนนี้ค่ำประมาณ อ่าหกโมงครึ่งกับกำลังสี่ทุ่มแล้วครับ กำลังจะทุ่มหนึ่งแล้วนี่ บรรยากาศอ่าห้องนอน เนี่ยมองไปข้างหน้าเห็นหมองนั่งเล่นครับนี่ สวยๆนี่บ้านบ้านงบน้อยครับ บ้านงบน้อยค่าสร้างจ้าง วันละสี่ร้อยบาทครับมือละสี่ร้อยบาทสร้างสองคนครับ สร้างสี แล้วก็ สร้างอีครับประตู ประตูนี่ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่สาวครับจากเอื้อยของผมเอง เอ่อของพี่อ้อครับ ประตู นี่ใส่ใส่ประตูเก่า อ่า นี่ครับเหล็กโครงหลังคาเหล็กโครงหลังคา น่าสิเบิดอยู่ประมาณสอง สองหมื่นกว่าบาทครับ ถ้าถ้าจำบ่ผิดนะ นี่ครับ ทางด้านนะ อ่า จะเป็นหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งห้องนอนครับ อ่า นี่บรรยากาศยามแลงแต่ว่า รถรถยังจอดอยู่ข้างล่างอยู่ครับรถใหญ่ยังไม่ทันได้เพราะว่า อ่าเพิ่งจะซื้อบ้านหลังนี้ต่อซื้อบ้านหลังนี้กะ ถ้าจ่ายหมดกะว่าสิทุบออกแล้วก็เฮ็ดทางหน้าเป็นทางเข้าครับ นี่ครับ อ่านี่น้องอัญชันน้องอัญชันบ๊ายบายก่อนน้องอัญชัน บ๊ายบายบ๊ายบายมือด้วยบ๊ายบายมือด้วยบ๊ายบาย นี่ครับนี่ มุมบรรยากาศเล็กๆครับมุมเล็กๆแล้วก็นู่นครับถ้าถ้าเลยพุ่มไม้นี้ไป เลยพุ่มไม้ตรงนี้ไปก็จะเป็นอ่าน้ำมูล แม่น้ำมูลครับ แม่น้ำมูล แล้วก็ตรงตรงด้านข้างนี่ยังยังบ่ทันแล้วครับ โครงการว่าสิเฮ็ดดาดฟ้าแต่ว่า เอ่อเฮา เฮาต้อง ต้องเอาที่ก่อนครับเอาซื้อที่ตรง บ้านหลังนี้ก่อนก็เลยยังยังบ่ทันได้เฮ็ดครับ เออยังมาดูดูทางข้างบ้านครับ ที่ ตรงนี้ครัว บ้านงบน้อยประตูบานครัวนี่น่าจะบานละ บานละเก้าร้อยแปดสิบบาทนะถ้าจำบ่ผิดนะ เนี่ย ครับแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำนี่ กะ ซ้ำพอเข้าได้ครับบ่บ่ต้องไปดูแลหยังมากมาย อ่าประตูก็ นี่อ่ะอ่ะ โอเคนี่ด้านในห้องน้ำก็บ่บ่ต้องไปฉาบหยังมากมายครับเพราะบ่ต้อง บ่ได้เน้นอยู่แล้วครับ ห้องน้ำอ่า แล้วก็ด้านหลังด้านหลังก็จะเป็น นี่ครับสุดทีพอดี ตรงสังกะสีน่ะ ตรงสันไทยอ่ะสุดที่พอดี ครับนี่บรรยากาศด้านใน หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับ อ่ามุมเล็กๆของลูก อาจจะหกแน่ บายบายครับ อ่าเดี๋ยวไปดู บรรยากาศ อ่านี่ครับ สรุปภาพรวมครับ ก็ออกมาประมาณนี้สียังไม่ทันได้ทาครับฝายังไม่ทันได้ตี กะเอ่อ งบหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับพร้อมค่าสร้างครับ สนใจอยากได้แบบบ้านก็ มาเบิ่งกันเลยครับ อู้ เออนี่อ่ะ อี อ่านี่ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับมันค่ำแล้ว บ๊ายบายครับ